Motion จริงๆเป็นต้องบอกว่าเป็นโครงการในฝันของของเราในฐานะเป็น Design Chief ด้วย แล้วก็จริงๆเป็นโครงการในฝันของ Modernform ที่อยากจะตอบสนองนะเรื่องของในความคิด sustainability มาตั้งนานละจนกระทั่งเราเจอ partner คือ พี ที ที จี ซี ติดต่อเรามาอยากขอยืมโมเดลหนึ่งทำลักษณะกึ่งๆเป็น collaboration กับเราเอาสินค้าของ Modernform เนี่ยไปผลิตเป็นพลาสติกรีไซเคิลพลาสติกตัวนี้เนี่ยเขาเอาถุงน้ำเกลือที่ใช้ในโรงพยาบาล ก็อย่างที่บอกตั้งแต่แรก มองไปที่เรื่องของไอ้ sensible solution for modern lifestyle ในขณะเดียวกันเนี่ยมันต้องแตกต่าง พอจะทำเก้าอี้พลาสติกรีไซเคิลซึ่งจริงๆแล้วถามว่าเป็นเรื่องใหม่ไหมไม่เป็นเรื่องใหม่ พอเราจะมาทำเรานึกถึงว่าถ้าจะทำจริงๆเนี่ยมันต้องไม่ใช่เป็นพลาสติกรีไซเคิลหรือเป็นออกมาแล้วหน้าตาเป็นเก้าอี้เหมือนเก้าอี้พลาสติกรีไซเคิลทั่วๆไป พอเรื่องความแตกต่างเป็นที่ตั้ง โดยที่มี material ที่เป็นเรื่องของพลาสติกรีไซเคิลมาเป็นตัวเสริม มี partner เข้ามาเกี่ยวข้อง ตัวที่นั่งตัวนี้เราอยากให้มันแตกต่างตรงที่มันมีคำว่า sitting is the new smoking มนุษย์จริงๆ ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้นั่ง จริงๆ ถูกออกแบบมาให้เคลื่อนไหว เพราะฉะนั้นเก้าอี้ตัวนี้นอกเหนือไปจากการที่จะคิดถึงเก้าอี้ตัวหนึ่งที่มันสามารถจะแก้ปัญหาในแง่ของเรื่อง well-being ออกแบบมาให้คนสามารถที่จะเคลื่อนไหว เพื่อที่จะไม่ให้นั่งนานเกินไป ตั้งใจให้มันเป็นเก้าอี้ที่มันสามารถใช้ได้ทั้งทำงานหรือเป็น Public Space ใช้เป็น Personal Space พอมันเป็น Public Space ปุ๊บแล้วเนี่ย Space Saving ส่วนหนึ่งของมันคือการ stacking Motion เลยเป็นเก้าอี้ถูกออกแบบมาให้สามารถซ้อนเพื่อที่จะใช้พื้นที่น้อยในการจัดเก็บ ในขณะเดียวกันจะมีรูง่ายๆ เพื่อที่สามารถให้หิ้วย้ายไปได้ตามที่ต้องการ แล้วนอกเหนือไปจากนั้นตัวดีไซน์ของมันเนี่ยถูกออกแบบมาให้สามารถทิ้วได้เพื่อที่จะให้คนเนี่ยมี posture ตรงหลังตรงในเวลานั่งทำงานทำให้เก้าอี้ตัวนี้ไม่ได้เป็นเก้าอี้ที่ถูกออกแบบมาเพื่อการนั่งอย่างเดียว แต่เป็นเก้าอี้ที่ถูกออกแบบมานั่งเพื่อรองรับการเคลื่อนไหวในกิจกรรมหลากหลาย นอกเหนือไปจากแค่นั่งทานข้าว แต่มันสามารถนั่งทำงาน แล้วก็มันก็สามารถเช่นเดียวกันใช้ได้ในหลายที่หลายๆกิจกรรมหลายๆสถานที่